รวม แปด ดาราดังสารภาพว่าชอบออกสื่ออึ้งทั้งประเทศ คนแรกเลยก็คือตั้มวราวุธ นักร้องเสียงทุ้มหรือว่าตั้มเดอะสตาร์ที่เคยออกตัวแรงว่าตนเองนั้นแอบมีใจให้กับนางเอกสาวหน้าคมแซมมี่เคาวเวลล์แต่แล้วทางด้านหนุ่มตั้มเดอะสตาร์เนี่ยก็ได้ถอนตัวจากการจีบแซมมี่แล้วก็ให้ไปถามฝ่ายหญิงว่าเพราะอะไร คนที่สองก็คือชินชินวุฒิที่เคยเอ่ยปากว่าชอบสาวมินพีชญาเรียกได้ว่าแม้จะไม่กล้าจีบแต่การกระทำนั้นสวนทางมากตามจีบอยู่พักใหญ่เลยในช่วงที่พอสรันก็มีข่าวกับสาวมินอยู่เหมือนกันแต่ไม่ทันเท่าไรเนี่ยหนุ่มชินก็ถอดใจแล้วก็ขอถอนตัวเพราะว่าฝ่ายหญิงไม่เปิดใจสักทีคนที่สาม นายณภัทรเมื่อนักแสดงนายแบบที่เนื้อหอมที่สุดณตอนนี้ออกมายอมรับว่าแอบปลื้มนักแสดงสาวรุ่นพี่อย่างโอปอปณิสรามานานแล้วซึ่งชอบในความเป็นตัวเองของนักแสดงสาวรุ่นพี่มีไลฟ์สไตล์ที่โดนใจเป็นคนเดียวที่แอบชอบโดนใจหนุ่มนายสุดๆคนที่สี่เลยก็คือทางด้านเสนาหอยเกียรติศักดิ์เรียกได้ว่าออกตัวแรงถึงขั้นสุดเลยสำหรับพิธีกรนักแสดงตลกชื่อดังอย่างเสนาหอยที่ออกอาการปลื้มสาวเซ็กซี่อย่างอุ้มลักขณาแบบว่าเพ้อหนักมากมักพูดถึงฝ่ายหญิงอยู่เสมอเลยคอยไลน์ตามจีบจนสาวอุ้มเนี่ยเปิดใจในรายการดังพร้อมเคลียร์ชัดว่าไม่ได้คิดอะไรเกินเลยกับหนุ่มหอยคนที่ห้า แมทภีรนีย์เรียกได้ว่าเขินหนักมากเลยเมื่อนางเอกสาวแมทได้เจอกับพระเอกหล่อมาดกวนอย่างซันนี่สุวรรณเมธานนท์ในงานปาร์ตี้ฉลองวันเกิดให้นางเอกสาวเพื่อนซีอย่างมิวนิษฐาแต่แขกในงานที่ทำให้สาวแมทเสียอาการสุดๆเนี่ยก็ต้องยกให้กับหนุ่มซันนี่แอบปลื้มมานานได้เจอตัวจริงเนี่ยเขินหนักมากคนต่อไปคนที่หกก็คือพระเอกสุดหล่ออย่างโป๊ปธนวรรธน์เรียกได้ว่ารุกหนักมากเลยสำหรับพี่หมื่นของอเจ้าทั้งหลายอย่างโป๊ปกับการเป็นคนจริงแห่งปี สองพันสิบแปด โดยพี่โป๊ปเนี่ยก็ได้ออกมายอมรับเลยว่าปลื้มสาวซูซี่มากๆเลยชอบผู้หญิงแบบซูซี่สุดๆเวลาเข้ากองเนี่ยโป๊ปก็มีการแซวซูซี่เบาๆด้วยว่าสวัสดีจากคนสวยคนที่เจ็ดน็อตวรฤทธิ์ตามจีบมานานถึงสี่ปีสุดท้ายก็คิดไปเองฝ่ายเดียวสำหรับน็อตที่มีใจให้สาวจอยรินลณีแล้วก็ตามจีบดูแลอยู่ไม่ขาดแม้ว่าสาวจอยจะไม่เคยเปิดใจให้แล้วก็ยอมรับว่าหนุ่มน็อตเนี่ยเข้ามาอยู่ในหัวใจเลยก็ตามถือว่าเป็นสาวที่ใจแข็งสุดๆสุดท้ายก็ยกธงขาวยอมแพ้ไปในที่สุดคนที่แปด โตโน่ภาคินเรียกได้ว่าสร้างเสียงกรี๊ดสนั่นเลยเมื่อถูกถามเรื่องสเปคสาวเจ้าตัวบอกว่าเมื่อก่อนไม่มีแต่ตอนนี้มีแล้วแต่ว่าพูดไม่ได้แล้วก็ยอมรับเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมแมนแต่ว่าตอนนี้ผมไม่แมนแล้วส่วนผู้หญิงเนี่ยจะผมสั้นหรือว่าผมยาวไม่สำคัญหรอกเป็นคนที่เรารักหรือว่ารู้สึกดีไว้ผมทรงไหนขอแค่เป็นเขาก็พอ